ครับวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง คำถามนะครับที่เกษตรกรชอบถามกันว่ากรดอะมิโนมีผลอย่างไรต่อต้นทุเรียน ซึ่งหลายท่านเนี่ยอาจจะเคยใช้และก็ไม่เคยใช้ก็ได้นะครับ แล้วถามว่ากรดอะมิโนนี้มีผลอย่างไรกรดอะมิโนนะครับสำหรับไม้ผลหรือว่าทุเรียนนะครับมีผลเป็นอย่างมากนะครับ เนื่องจากกรดอะมิโนเนี่ยนำมาใช้ในการเสริมให้กับต้นทุเรียนนะครับ โดยเขามีคุณสมบัติ ประโยชน์ทางการเจริญเติบโตของทุเรียนนะครับ อันข้อแรกเลยนะครับกรดอะมิโนช่วยในการ ชูสหรือบูสต์ระบบรากนะครับ ให้รากเนี่ยสามารถดูดซึมธาตุอาหารขึ้นมา ในลำต้นได้ดีขึ้นครับสอง กรดอะมิโนครับ ลดความเครียดนะครับทำให้ พืชเนี่ยมีความต้านทานต่อสภาพแวดล้อมได้ดีขึ้นนะครับทำให้กระบวนการในการสังเคราะห์แสงแล้วก็ในการปรุงอาหารของเขาได้ดีขึ้น นี่คือคุณสมบัติของกรดอะมิโน ไม่ว่าจะเป็นอากาศร้อน ฝนตกหรืออากาศเปลี่ยนแปลงกระทันหันเนี่ยกรดอะมิโนตัวนี้มีตัวช่วยเป็นอย่างมากในกระบวนการในการเจริญเติบโตของพืชนะครับ ข้อที่สามกรดอะมิโนครับมีสาร antioxidant หรือว่าสารต้านอนุมูลอิสระอ่ะตัวนี้ครับช่วยให้พืชเราเนี่ยสังเคราะห์แสงได้ดีขึ้นนะครับ นอกจากการให้กรดอะมิโนแล้วเนี่ยเราจะให้ทั้งหนึ่งทางใบ สองทางดิน ถ้าเกษตรกรท่านใดสามารถให้ทางดินได้ด้วย ตัวนี้ครับจะไปช่วยในระบบรากแล้วกระตุ้นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ในดินนะครับ ให้เกิดประโยชน์มากขึ้นนะครับกรดอะมิโนมีผลอย่างมาก แล้วก็ทำให้รากเนี่ยหาอาหารได้ดีขึ้นนะครับฉะนั้นเกษตรกรที่ยังสงสัยเรื่องกรดอะมิโน ก็ลองหามาใช้ดูครับ อันนี้เป็นผลดีมากๆสำหรับทุเรียน หรือไม้ผลทุกชนิดสำหรับกรดอะมิโนครับนำมาใช้กันได้ครับ